วันนี้พวกเรามีภารกิจพิเศษที่จะต้องออกตามหาความลับเกี่ยวกับสถานีรถไฟใต้ดิน
ที่สถานีรถไฟใต้ดินนี่เขามีความลับด้วยเหรอพี่ฝน
มีความลับเราจำได้ว่าเขามีเส้นทางเข้าไปอยู่ตรงไหนกันนะ
เส้นทางเหรอ
ใช่เอออันนี้เดี๋ยวก่อนพี่คนนี้เขาเล่นดนตรีเพราะจังเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
มาทางนี้แล้วเข้าตรงนี้มีเส้นทางมีบันไดขึ้นไป
บันไดขึ้นไปชั้นบนไงพี่ฝน
ใช่บันไดขึ้นไปชั้นบนเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมไปไม่ได้แฮะ
ไปได้สิครับแค่เดินขึ้นไปก็ขึ้นไปได้แล้วนะครับ
แต่แบบว่าขึ้นไปไม่ได้นะคะว้าไปที่ไหนก็ไม่ได้เหมือนกันหรือว่าเราจะต้องเข้าไปที่รถไฟใต้ดินอันนี้หรือเปล่า
เราต้องเข้าไปในรถไฟใต้ดินก่อนเพื่อไปอีกสถานีหนึ่งงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แปลกๆชอบกลนี่ไงที่พี่ฝนจึงกำลังจะบอกว่าเราจะต้องออกตามหาความลับ
บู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 
บุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่างั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนได้เลยสิ
หืมเดี๋ยวก่อน เส้นทางนี้งั้นเหรอ
นี่แหละเส้นทางที่ขึ้นมาด้านบนว่าแต่ว่าทางนี้มันไปต่อได้อีกนะ
ไปต่อได้อีกเดี๋ยวก่อน เขามีที่กั้นเอาไว้นี่นา
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กตรงนี้แหละที่เขามีที่กั้นเอาไว้แล้วเรายังลงไปไม่ได้อะ
ใช่หรือว่า
ถ้าเรามีกรรไกรมาตัดริบบิ้นนี้เราน่าจะเข้าไปได้นะพี่ฝนนะ
อ๋อเป็นความคิดที่ดีหรือว่าพวกเขาอาจจะให้พวกเราออกตามหากรรไกรหรือไม่ก็กุญแจเพื่อเปิดประตูหรือเปล่า
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโมบอกว่ากรรไกรไม่ได้มีแค่ที่บ้านเราเท่านั้นนะดิ
อ๋อมีที่ไหนอีกนะ
ที่นี่เขามีนะฉันจำได้
โอ้ดีจังเลยทีนี้ก็มีกรรไกรสองอันแล้ว
บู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 
พี่ฝนครับโบบอกว่ายังมีกรรไกรที่อื่นอีกนะครับอย่างเช่นที่โรงเรียนนะครับ
ที่โรงเรียนเรามีกุญแจไม่ใช่กรรไกร
มีกุญแจไว้ไขตู้ล็อกเกอร์ด้านในจะต้องมีกรรไกรนะครับ
ในตู้ล็อกเกอร์นี่มีกรรไกรด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงจริงด้วยแฮะ
กรรไกรชมพูฟ้า
น่ารักจังเลย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงหรอ
เจ้าโบบอกว่านอกจากที่นี่แล้วนะร้านขายสัตว์เลี้ยงที่เป็นอุปกรณ์ก็มีกรรไกรด้วยนะ
อ๋อมีอุปกรณ์
นี่ไง
นี่ไงข้างใต้พรมตรงนี้มีกรรไกรที่แอบซ่อนอยู่
ใช่แล้วฉันหยิบมาเล่นประจำเลย
น่ารักจังกรรไกรเป็นรูปดวงดาว
แล้วก็ยังมีตรงอื่นอีกนะพี่ฝน
นี่มีไหมพรมอีกงั้นเหรอ
ไหมพรมนี่ฉันเอามาเขี่ยเล่นน่ะ
อ๋อดีจังเลยนะปุ๊กปิ๊กฉันลืมไปเลยว่านายเป็นแมวชอบเล่นไหมพรม
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะทีนี้ถ้าจำไม่ผิดกล่องของขวัญอันนี้มีกรรไกรแอบซ่อนอยู่
กล่องของขวัญยูนิคอร์นเนี่ยนะมีกรรไกร
ใช่เราจะต้องเปิดออกมา
บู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 
ว่าว่าไงเหรอพวกปีก
นั่นไงกรรไกรสีสายรุ้งอ่ะ
อ๋อน่ารักจังกรรไกรสีสายลุงอันนี้จำไม่ได้แล้วแฮะว่าใช้ตัดอะไรน่ะ
น่าจะใช้ตัดพวกเขาเรียกว่าอะไรนะที่เราใช้ตกแต่งอ่ะพี่ฝน
ริบบิ้นตกแต่งงั้นเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ชุดงานแต่ง
น่าจะมีกรรไกรอยู่แน่นอน
อืมลองเปิดดูซิว่าอยู่ตรงไหนอะ
เรารวบรวมกรรไกรได้อย่างเยอะคราวนี้เราจะต้องไปตัดริบบิ้นทางเข้ารถไฟใต้ดินได้แน่นอน
เจอแล้วกรรไกรสามสี
กรรไกรรูปหัวใจต่างหาก
เราไปต่อกันดีกว่าพี่ฝน
ยังมีกรรไกรที่ไหนอีกหรือเปล่า
นี่ไงกรรไกรฉลองวันสวัสดีปีใหม่
นี่ไงกล่องสีฟ้า ว้าวอันนี้น่ารักจังเลย
อยู่ไหนกันนะ
กรรไกรหาไม่เจอ
เจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วกรรไกรทองเงิน
ทองเงินเงินทองเหรอ
ใช่กรรไกรเงินทอง
<laughs>
<laughs> มาแล้วเข้ายังมีกรรไกรที่ไหนอีกหรือเปล่านะ
บู
พวกปิ๊กบอกว่าไงหรอ
นี่ไงวันคริสต์มาสอ่ะ
กรรไกรวันคริสต์มาสจะต้องเป็นสีเขียวกับสีแดงแน่นอน
ลองเปิดดูก่อนพี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอ
ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
หากรรไกรไม่เจอ
ของเยอะชะมัดเลยตรงเนี้ย
ใช่วันคริสต์มาสของอย่างเยอะอันนี้ไงพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนโอ้โห
กรรไกรรูป candy
อืม candy cane สีเขียวแล้วก็สีแดง
เหมือนพวกเราเลย
ใช่แล้ว
นี่ต่อไปเป็นกรรไกรวันฮาโลวีน
กรรไกรในวันฮาโลวีนสีม่วงเหลืองอะเหรอ
ใช่เดี๋ยวก่อนนะฉันขอค้นหาก่อนก็แล้วกันฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วฉันเก็บไว้ในนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้วกรรไกรสีม่วงแล้วก็สีเหลือง
นี่ไง กรรไกรที่เรามีน่าจะครบทุกอันแล้วพี่ฝนเราไปกันเถอะ
เพราะฉะนั้นนั้นนะวันนี้เราจะต้องเข้าไปข้างในสถานีรถไฟใต้ดินให้ได้เลย
แล้วเราจะตัดริบบิ้นเริ่มจากกรรไกรของใครก่อนดี
กรรไกรอันไหนงั้นเหรอ
หยิบออกมาเลยพี่ฝน
มีหลายอันเหมือนกันพี่ฝนครับจอร์จคิดว่าแล้วน่าจะเอากรรไกรออกมาทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆตัดทีละชิ้นทีละอันนะครับ
บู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 
ใช่ไหมล่ะโบ
บู
อ่าถูกต้องเลยโบ
เอาเลยพี่ฝนหยิบกรรไกรออกมาแล้วก็ตัดเลย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเอาละนะอันที่หนึ่งกรรไกร วันฮาโลวีน
กรรไกรวันฮาโลวีนตัดได้ไหม
ตัดไม่ขาดแฮะ
อืมตัดไม่ได้ไม่เป็นไร
อืมทำไมจึงตัดไม่ขาดนะพวกเรา
อาจจะไม่ใช่กรรไกรที่ใช้ตัดริบบิ้นตรงนี้ก็ได้งั้นเอาวางไว้ก่อน
กรรไกรอันอื่นนี่กรรไกรเรนโบว์
กรรไกรเรนโบว์ตัดได้เปล่าพี่ฝน
ตัดไม่ได้นะ
น่าเสียดายจังเลยนะ
ทำไมกรรไกรเรนโบว์ตัดไม่ได้เนี่ย
อาจจะไม่ใช่กรรไกรที่ใช้ตัดอันนี้ก็ได้นะ
กรรไกรจัดงานปีใหม่
อ่าไม่ได้เหมือนกันพี่ฝน
ตัดไม่ได้เหมือนกันแห
หรือว่าริบบิ้นนี้สีเหลืองกับสีดำจะใช้สีอื่นมาตัดไม่ได้หรือเปล่านะ
อืมคิดไม่ออกเหมือนกันแต่แบบว่าเรายังมีกรรไกรอันอื่นอีกนี่นะ
พี่ฝนสู้สู้พี่ฝนสู้สู้
กรรไกรอันนี้เป็นของงานวันอะไรฉันจำไม่ได้แล้ว
อันนี้กรรไกรที่ร้านขายของสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ๋อตัดไม่ได้เหมือนกัน
ตัดไม่ได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวพี่เอกลองตัดให้เองนะพี่ฝนนะ
พี่เอกจะทดลองตัดริบบิ้นทางเข้าตรงนี้ต่องั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนอาจจะแรงไม่พอ
งั้นเอาอย่างนี้โบมาเล่นกับฉันก่อนดีกว่า
บูบูบูนี่เลยกรรไกรวันคริสต์มาสอืม
<laughs> กรรไกรวันคริสต์มาสตัดได้หรือเปล่า
ตัดไม่เข้าอ่ะ
ตัดไม่เข้าเหรอ
อืมเหนียวมากตัดไม่เข้าอ่ะ
ทำไงดีพวกเรา
อืมไม่เป็นไรพี่เอกจะยังไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเอากรรไกรอันถัดไปออกมาตัดก็ได้นะ
ยังมีกรรไกรอันอื่นอีกนี่นา
ไม่ต้องกลัวไปหรอกพี่เอกมีตั้งหลายอัน
นี่งานกรรไกรที่บ้าน
กรรไกรที่บ้านที่คมที่สุดของเรา
ตัดไม่เข้า
ตัดไม่เข้า
อืมทำยังไงกันดีนะเนี่ย
งั้นลองกรรไกรอันนี้แล้วกันเอ๊ะ
กรรไกรรูปหัวใจ
เมื่อกี้มีอะไรกระพริบกระพริบด้วย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ตัดไม่ได้งั้นกรรไกรสีชมพูฟ้าของพี่ฝนนี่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 
ตัดออกไหมอ่ะ
อืมตัดไม่ขาดเลย
อืมกรรไกรสีชมพูอันนี้ตัดได้หรือเปล่า
อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
อันสุดท้ายแล้วเหรอ
อันสุดท้ายแล้ว
อืมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าคราวนี้เราจะตัดได้หรือเปล่า
ตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้เหรอ
ทำไงดีพี่ฝน
หรือว่าเราอาจจะต้องใช้อย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่าต้องใช้กรรไกรอันไหนมาตัดมาบอกพวกเราหน่อยนะจ๊ะ
หรือว่าจะมีวิธีที่จะเข้าไปในสถานีรถไฟวิธีอื่นอีกหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย